สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็เดี๋ยวมารีวิวนะตัวนี้เป็นชุด ครอสนะครับ4ทางนะครับที่มีจำหน่ายในร้านเราเดี๋ยวปิดไฟก่อนเพราะว่ามันสว่างมากนะครับก็4ทางนะครับ4ทางหมายความว่าไงนะครับก็จะแยกอิสระนะฮะ เบสนะครับกลางฮอนแหลมนะฮะอันนี้จะมีทั้งหมด3รุ่นด้วยกัน4ทางของเรานะจะมีรุ่นครอสอย่างเดียวนะฮะครอสอย่างเดียวนะครับก็คือมี mix หรือว่ามี pre เอามาเปิดแล้วก็แยกเป็นเบสกลางแหลมฮอนนะฮะอันนี้ครอสอย่างเดียวตัวที่2เป็น pre ครอสนะครับมี pre ในตัวนี่ครับ มีภาค pre อยู่ในตัวแล้วก็ไปขยายเข้าครอสครอสก็แยกเหมือนเดิมเบสกลางฮอนแหลมนะครับตัว pre ครอสไม่มีไมค์นะครับตัว pre ครอสไม่มีไมค์แล้วก็ตัวท็อปสุดเป็น pre ครอส4ทางมีไมค์นะฮะตัวนี้มีไมค์1ไมค์2ไมค์3ไมค์4มีชุดเอ็กโคให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวมีไมค์นะครับก็จะรีวิวเฉพาะ4อะไรอะ เฉพาะ4ทางก่อนนะครับวันนี้เรารีวิวบ่อยมากขายดีมากทำกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับว่าบางคนมี mix อยู่แล้วอยากได้แยก4ทางก็ใช้คอร์สตัวนี้นะฮะส่วนใครอยากเล่นเป็น pre คอร์สก็ได้ไม่มีไมค์หรือว่าจะเอาเป็น pre คอร์สเลยมีไมค์ด้วย4ตัวเอ็กโคในตัวมี boost ทุกตัวนะครับนี่ครับมี boost เนี่ยครับเป็นสวิตช์โยกสีแดงๆนี่ครับทุกตัวนะครับตัวใหญ่ก็มีนะฮะผม4ทางของเรานะครับขายดีทำดีทำดีว่า <laughs> ขายดีทำไม่ทันนะครับผมตลอดเลยนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ราคาคอร์สก่อนเลยคอร์ส4ทางนะครับ 3,900 เท่านั้นนะครับแยกเบสกลางแหลมฮอนนะครับมีไฟวิ่ง4แถวนะฮะคอร์ส4ทางนะครับ 3,900 บาทนะครับแล้วก็ pre คอร์ส4ทางนะเพิ่มอีก 1,000 นะครับเป็น 3,900 นะครับตัวบางนี่นะครับ4,900 นะฮะ ไฟวิ่ง4แถวแยกเหมือนกันนะครับแยกเบสกลางแหลมฮอนแล้วมันจะไม่รวมกันนะฮะเร่งเบสเบสก็ดังเร่งกลางกลางก็ดังเร่งแหลมแหลมก็ดังนะครับมันจะไม่เข้าไม่ปนกันนะและชุดนี้ก็เป็นภาค pre นะครับเร่งเบสเร่งฮอนนะครับเพิ่มนะครับผมประมาณนี้สำหรับใครที่เล่น pre คอร์สเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่ต้องใช้ EQ เพราะว่ามันต้องมาปรับภาค pre อีก1ชั้นนะครับถ้าสมมติเอา mix เข้านะฮะแล้วก็ตัวท็อปสุดเลยนะครับเป็น pre คอร์สเหมือนกันแต่ว่ามีไมค์เป็นตัวหนาท็อปสุดนะครับ 8,500 นะครับตัวนี้ราคาทุกตัวรวมส่งเก็บเงินปลายทางแล้วก็ดูแลให้ตลอดชีพนะครับ STOM Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับผมนี่ครับ STOM Sound System นะผลิตทั้ง pre ครอส power นะครับดอกลำโพงหลายอย่างมากมายใครเป็น FC ก็จะรู้อยู่แล้วนะด้านหลังการต่อจะเป็น jack phone ทั้งหมดนะฮะ รูจะเป็น jack four นะครับแหลม horn กลางนะครับเบส low นั่นเองนะครับ low mid horn high สำหรับรุ่น pre จะมี pre out ด้วย pre out คือเสียงรวมนะครับในกรณีแบบว่ามีตู้เสียงกลางเป็นมอนิเตอร์นะครับก็จะมี pre รวมนะครับชุดใหญ่ก็เหมือนกันแต่ชุดใหญ่จะมีเยอะนะครับมีอย่างละ4นะครับ low mid mid high ก็คือ horn นะครับแหลม master นะครับไมค์1ไมค์2ไมค์3ไมค์4นะครับขาเข้าก็มีทั้ง phone แล้วก็ RCA นะครับผมราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางให้เรียบร้อยนะครับผม ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางให้เรียบร้อยใครชอบแบบไหนก็จัดได้แบบนั้นเลยเอาฟังเสียงไม่ต้องพูดกันมากครับ เดี๋ยวทีละเสียงเลย เอาแหลมก่อน เอาแหลมก่อน มาเดี๋ยวเราลองเล่นลูกเล่นตั้งแต่แหลมเลย อันนี้แหลมนะฮะเราเข้า CD1 เราก็เปิด CD1 นะฮะ นี่ครับจะเป็นชุดคอร์สของแหลมนะฮะ เนี่ยแหลมนะครับแหลมกลาง horn นะครับกลางแล้วก็เบสนะฮะแล้วก็สวิตช์โยกนะฮะ นี่แหลม อันนี้ horn ครับ horn อันนี้กลางครับ อันนี้เบสครับอันนี้เบส นี่นะครับก็ครบ4ทางพอดีนะครับ สำหรับใครที่เล่นแยก4ทางนะครับ มีทั้งตู้เบสตู้กลางตู้แหลมตู้ horn นะครับก็ต้องเน้นใช้4ทางเลยทีเดียวนะครับถึงจะคุ้มนะครับผม อันนี้เราทดสอบเป็นเสียงกลองให้ฟังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างเลยนะครับ4ทางนะครับคอร์สอย่างเดียว 3,900 นะครับรุ่นคอร์สเนี่ยขายแบบอันดับหนึ่งเลยครับทำไม่ทันเลยนะครับคอร์ส4ทางแบบตัวโมนะเราต้องใช้ว่าตัวโมเพราะเรามี boost นะ มีเขาเรียกอะไร boost นะครับสวิตช์ boost โยกนะครับแล้วแบรนด์เรานี่เรารับประกันดูแลให้ตลอดชีพนะครับสินค้าส่งซ่อมฟรีนะครับเสียเฉพาะค่าขนส่งนะครับค่าอุปกรณ์ค่ารายเราออกให้หมดนะครับคอร์ส pre คอร์สเสียงก็จะเดียวกันหมดครับแค่แตกต่างลูกเล่นตัวนี้มี pre เพิ่มมาตัวนี้มีไมค์เพิ่มขึ้นมา top สุด 8,500 นะครับมีไมค์4ตัวมี Echo เรียบร้อยตัวไม่มีไมค์เป็น pre คอร์ส 4,900 และตัวคอร์สเฉยๆ 3,900 นะครับเรายังมี3ทางอีกนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบเล่น4ทางเล่นแค่3ทางก็จะมีคอร์ส3ทางอยู่แค่ 3,500 นะครับแล้วก็คอร์ส3ทางแล้วก็ pre คอร์ส3ทางอยู่ 4,500 ก็จะถูกกว่านะครับแล้วก็ pre คอร์ส3ทางมีไมค์2ตัวก็มีนะครับอยู่แค่ 5,900 เท่านั้นนะครับก็แต่เรารีวิวไม่หมดนะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างหรือทักเพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลยนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้กับชุด คอร์ส4ทางนะครับ จบเพลงเดี๋ยวฟังเป็นแบบเป็นมีเพลงแล้วกันนะครับ
ไม่อยากเอาเมียมาเลย ในงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวเมีย ไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะกูไม่มีเมีย
บูทได้นะครับ
ต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมาช่วยงาน ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ปวดหัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้งานจะเมาให้งานดอกเลยใจ จะคุยกับแม่มาก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมา ไม่อยากเอามาเลยแม่เอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้าน
ก็ประมาณนี้แล้วกันใครสนใจนะครับไม่ว่าเป็นคอร์ส3ทางคอร์ส4ทาง ปรีคอร์สมีไหมไม่ไหมก็โทรเข้ามาสอบถามเบอร์ด้านล่างดูแลรับประกันตลอดชีพนะ STOM Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ